ศิษย์เก่าเล่าเรื่อง
สวัสดีค่ะศิริลักษณ์ รุ่งธนาวานิชศิษย์เก่ามนเรศวรนะคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องค่ะเป็นประจำทุกคืนวันพุธนะคะเวลา 20 นาฬิกาค่ะทางมน FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะแล้วก็ขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรสุโขทัยอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์แล้วก็ตากค่ะ ค่ะในค่ำคืนนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาบอกเล่ากันเช่นเคยค่ะเริ่มต้นกันด้วยการออกหน่วยบริการวิชาการเคลื่อนที่นะคะของมนเรศวรหรือว่า NU Mobile Unit นะคะที่ทางกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะได้ร่วมเดินทางไปให้บริการการฝึกทักษะอาชีพโดยนำเอาทักษะการเย็บหมอนตุ๊กตานะคะไปให้บริการแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะซึ่งก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องทั้งสองจังหวัดเป็นจำนวนมากเลยนะคะรวมถึงการให้บริการต่างๆของคณะแล้วก็หน่วยงานอื่นๆนะคะก็เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจพยาธินะคะการตรวจวัดสายตาการแนะนำการเพาะเห็ด การให้บริการการตรวจสภาพรถจักรยานยนต์ค่ะการให้ความรู้ด้านภาษาการให้คำปรึกษาด้านกฎหมายการทำสบู่ก้อนแล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ โดยในวันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะก็มีพี่น้องประชาชนนะคะมาร่วมฝึกทักษะอาชีพกับทางกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์จำนวนทั้งสิ้น 90 คนค่ะที่โรงเรียนวัดห้วยพระจันทร์นะคะตำบลหนองฉางอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีค่ะแล้วก็ในวันอาทิตย์ที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยมาร่วมฝึกทักษะอาชีพจำนวน 92 คนที่โรงเรียนบ้านหนองตาดนะคะตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ และจากการร่วมออกหน่วยบริการวิชาการเคลื่อนที่ในครั้งนี้นะคะทางกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ก็ยังได้พบศิษย์เก่ามนเรศวรนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับเราค่ะได้แก่คุณประทุมพันธ์พรหมสินชัยนะคะศิษย์เก่าปริญญาตรีค่ะสาขาทันตแพทยศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์นะคะปัจจุบันเป็นทันตแพทย์ค่ะที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะคะและอีกหนึ่งท่านค่ะคือคุณสิริจิตมากแก่นนะคะศิษย์เก่าปริญญาตรีสาขาโยธาค่ะคณะวิศวกรรมศาสตร์ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยช่างโยธานะคะที่องค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะซึ่งก็ได้มาร่วมพูดคุยแล้วก็ได้ทำการขอข้อมูลส่วนตัวนะคะเพื่อนำไปปรับปรุงลงในระบบฐานข้อมูลศิษย์เก่าด้วยค่ะและในคืนนี้นะคะเราก็ได้นำเสียงสัมภาษณ์ความรู้สึกของศิษย์เก่าทั้งสองท่านนะคะที่ได้ พูดถึงกิจกรรมการออกหน่วยของม.นเรศวรนะคะ พร้อมกับเสียงของพี่น้องในชุมชนนะคะ ที่จะมาบอกเล่าถึงความรู้สึกที่ทางม.นเรศวรของเราเนี่ยได้นำสิ่งดีๆไปให้บริการแก่พี่น้องในชุมชนมาฝากกันค่ะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังกันเลยค่ะ
ปทุมพันธ์พรหมสินชัยค่ะ จบคณะทันตแพทยศาสตร์ค่ะ จบมาตั้งแต่ปี 48 ค่ะ เพราะว่าตัวเองรหัส 42 ทำงานเป็นทันตแพทย์ค่ะ อยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนครไทยค่ะ ที่พิษณุโลกค่ะ พอดีคุณแม่เป็นครูอยู่ที่นี่ค่ะ แม่บอกว่ามีหน่วยจากมน.ค่ะ มาออกทำกิจกรรมค่ะ ก็เลยมา เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เนี่ยจะไม่ได้ค่อยมีกิจกรรมอะไรแบบนี้เยอะค่ะ กิจกรรมที่มาวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องทั้งการส่งเสริมเรื่องอาชีพนะคะ พัฒนาทักษะ แล้วก็มีหน่วยมาให้บริการหลายอย่างกับประชาชนนะคะ ในฐานะที่ตัวเองเป็นศิษย์เก่านะคะ ก็อยากจะเห็นม.นเรศวรนะคะทำกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้ม.นเรศวรเจริญยิ่งใหญ่ค่ะ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะๆ แล้วก็ให้มาช่วยกันทำกิจกรรมแบบนี้ กิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้กับสังคมค่ะ
ค่ะหนูชื่อนางสาวสิริจิตมากแก่นนะคะ จบคณะวิศวกรรมศาสตร์โยธารหัส 52 ค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็นผู้ช่วย ช่างโยธาอยู่องค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทค่ะ ตอนแรกก็ ไม่คิดว่า ทางคณะม.นเรศวรจะมาจัดที่บ้านแล้วก็ที่อบต.อะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทางคณะม.นเรศวรมา จัดกิจกรรมแล้วก็มาให้ความร่วมมือ ทาง โรงเรียนหนองตาดของจังหวัดของหนูค่ะ ในฐานะของศิษย์เก่านะคะ ก็ม.นเรศวรปีนี้ก็ครบ 25 ปี ก็คิดถึงม.มากค่ะ เพราะว่าหนูก็ออกมาจากม.ได้หลายปีแล้ว แต่ก็อยากจะไปเยี่ยมเยียนอยู่ ก็ขอให้ม.นเรศวรผลิตนิสิตดีๆขึ้นมา แล้วก็ มาช่วยแนะนำกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ น้องๆที่แบบอยู่ชุมชนอะไรอย่างนี้ทุกๆปีแล้วก็เรื่อยๆไปนะคะ
ค่ะดิฉันนางสาววันวิสาชัยสงครามนะคะ ตอนนี้ประกอบอาชีพการเกษตรอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ได้มา ฝึกอาชีพจากศิษย์เก่ามนเรศวรคือทำหมอนตุ๊กตา ได้ทักษะวันนี้คือได้ฝึกอาชีพเพื่อไปต่อยอดในการทำกลุ่มอาชีพต่างๆ ในหมู่บ้านได้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าได้นำความรู้หลาย ๆ อย่างมาให้พวกชาวบ้านได้ฝึกอาชีพฝึกหลาย ๆ อย่างอยากให้มาอีกค่ะ เพื่อจะได้มีอาชีพหลาย ๆ อย่างมาฝึกให้พวกชาวบ้าน
ค่ะและนั่นก็คือความรู้สึกของศิษย์เก่านะคะ ที่ถึงแม้ว่าจะสำเร็จการศึกษาออกไปแล้วนะคะ ก็ยังคงคิดถึงม.นเรศวรอยู่เสมอค่ะ ทางรายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องนะคะ ก็ขอเชิญชวนศิษย์เก่าทุกท่านเลยนะคะ ได้กลับเข้ามาร่วมชื่นชมความเจริญก้าวหน้าของม.นเรศวร แล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนามหาวิทยาลัยไปด้วยกันนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ ทางมหาวิทยาลัยก็จะก้าวเข้าสู่ปีที่ 25 แล้วนะคะ ทางคณะหน่วยงานต่างๆ ก็ได้จัดให้มีกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองวาระอันเป็นมงคลในครั้งนี้นะคะ ทางกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์เองเนี่ยก็ยังจัดให้มีโครงการคัดเลือกและเชิดชูเกียรติศิษย์เก่าดีเด่น 25 ปี 25 คนเก่งค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เปิดรับการเสนอชื่อแล้วนะคะ โดยหลักเกณฑ์และก็คุณสมบัติของการสมัครเข้ารับการคัดเลือกให้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นเนี่ยก็คือจะต้องเป็นผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยวิชาการศึกษาพิษณุโลกนะคะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพิษณุโลก มหาวิทยาลัยนเรศวรรวมไปถึงศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยนเรศวรวิทยาเขตพะเยาด้วยนะคะ ที่ศึกษาอยู่ระหว่างปี 2538 ถึง 2553 ค่ะ และผู้ที่จะสมัครเข้ารับการคัดเลือกเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติที่จะต้องเป็นผู้ที่มีเกียรติประวัติที่ดีงามนะคะ ต้องเป็นผู้ประสบความสำเร็จดีเด่นในหน้าที่การงาน ต้องเป็นที่ได้รับการยอมรับแล้วก็ยกย่องจากบุคคลทั่วไปนะคะ แล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์เกื้อกูล สนับสนุนกิจการของมหาวิทยาลัยค่ะ นอกจากคุณสมบัติเบื้องต้นแล้วนะคะ ผู้สมัครเนี่ยก็จะต้องแนบเอกสารหลักฐานนะคะ ที่สามารถบ่งบอกถึงการได้รับรางวัล หรือว่าที่มาของผลงานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายหรือว่าสำเนาเกียรติบัตรหรือว่าเอกสารต่างๆค่ะ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาเนี่ยก็ขอให้ส่งมาพร้อมกับใบสมัครนะคะ ไปที่กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการศึกษาวิชาการ การแพทย์ ศิลปะ สถาปัตย์หรือว่าด้านการสื่อสาร หรือว่าด้านนวัตกรรมต่างๆเนี่ยก็สามารถเสนอชื่อมาได้ค่ะ สามารถเสนอชื่อได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ จนถึงวันศุกร์ที่ 17 เมษายน 2558 ค่ะ ในขั้นตอนของการคัดเลือกนั้นนะคะ ก็จะมีการพิจารณากลั่นกรองโดยคณะกรรมการพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะ ตามเกณฑ์แล้วก็คุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ เมื่อได้ทำการกลั่นกรองแล้วเนี่ยก็จะทำการเสนอรายชื่อ ให้แก่คณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยนะคะ เพื่อลงนามอนุมัติรายชื่อศิษย์เก่าดีเด่นของมหาวิทยาลัยนเรศวร ประจำปี 2558 ต่อไปค่ะ แล้วก็จะมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณศิษย์เก่าดีเด่นนะคะ ในวันไหว้ครูประจำปีของม.นเรศวรค่ะ เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติศิษย์เก่าดีเด่นให้กับรุ่นน้องนะคะ ได้เห็นเป็นแบบอย่างค่ะ สามารถติดตามข่าวสารนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดใบสมัครได้เลยนะคะ ที่เว็บไซต์ของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะ www.nualumni.nu.ac.th นะคะ หรือว่าที่ Facebook ก็ได้ค่ะ กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะ และอีกหนึ่งข่าวดีนะคะสำหรับศิษย์เก่าที่ตอนนี้อยู่ในช่วงของการตกงานหรือว่าอยากหางานใหม่หรือว่าต้องการที่จะทำอาชีพเสริมเนี่ยในเดือนมีนาคมนี้นะคะทางม.นเรศวรได้ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดพิษณุโลกค่ะจัดให้มีงานนัดพบตลาดงานเชิงคุณภาพเพื่อคนไทยมีงานทำนะคะหรือว่า Job Expo 2015 ค่ะในวันที่ 3-4 มีนาคมนี้ค่ะที่อาคารอเนกประสงค์นะคะภายในงานก็จะได้พบกับการสมัครงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์นะคะการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องของเทคนิคการสมัครงานโครงการ3มนะคะก็คือมีเงินมีงานมีวุฒิการศึกษาเพิ่มการให้ความรู้เกี่ยวกับการไปฝึกงาน การทำงานในต่างประเทศอย่างถูกวิธีนะคะการให้บริการรถ Mobile Unit สืบค้นตำแหน่งงานว่างค่ะ ตำแหน่งงานนะคะก็จะมีถึง 20,000 อัตราเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงการฝึกทักษะอาชีพกว่า 10 อาชีพนะคะแนะนำธุรกิจแฟรนไชส์การให้คำปรึกษาด้านการลงทุนค่ะรวมไปถึงการแนะนำการสมัครงานการสัมภาษณ์งานนะคะแล้วก็ยังมีการจำหน่ายสินค้า OTOP ราคาถูกด้วยค่ะ ศิษย์เก่าหรือว่าคุณผู้ฟังท่านใดนะคะอยากเข้าร่วมงานนะคะก็สามารถมาเจอกันได้ค่ะที่อาคารอเนกประสงค์นะคะม.นเรศวรในวันที่ 3-4 มีนาคมนี้นะคะตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นะคะสำนักงานจัดหางานจังหวัดพิษณุโลกหมายเลขโทรศัพท์ 055 282 381-3 ค่ะหรือว่าที่กองกิจการนิสิตของม.นเรศวรนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 055 961 211 ค่ะในวันและเวลาราชการนะคะ ก่อนลากันไปคืนนี้ค่ะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกแหล่งข้อมูลดีๆค่ะที่เราได้นำมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆของทางคณะนะคะหรือว่าจะเป็นเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์กับศิษย์เก่านะคะหากท่านใดเนี่ยต้องการที่จะเสนอแนะหรือว่าฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะคะก็สามารถติดต่อไปได้ค่ะที่กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์นะคะหมายเลขโทรศัพท์ 055 968 660-2 ค่ะหรือที่อีเมลนะคะ nualumni@nu.ac.th ค่ะแล้วก็สามารถรับฟังรายการสดๆออนไลน์นะคะได้ที่ www.nufmradio.com ค่ะ หรือว่าจะรับฟังรายการย้อนหลังนะคะรวมไปถึงติดตามข่าวสารต่างๆของศิษย์เก่าค่ะก็ คลิกเข้าไปได้นะคะที่เว็บไซต์ของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะหรือว่าที่แฟนเพจก็ได้นะคะสำหรับคืนนี้ค่ะทางรายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องเนี่ยก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแต่ว่าก็ขอให้รับฟังรายการอื่นๆจากทางสถานีกันก่อนแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ